ตำนานญี่ปุ่น ชิโนทานิ หุบเขาแห่งความตายณชายแดนลึกของจังหวัดโทยามีหุบเขาหนึ่ง ที่ไม่มีปรากฏอยู่ในแผนที่สมัยใหม่ ไม่มีชื่อเรียกในทางการแต่ชาวบ้านรุ่นเก่ากลับรู้จักมันดีในชื่อชิโนทานิ หรือหุบเขาแห่งความตาย หุบเขาที่ว่ากันว่าหากใครหลงเข้าไปจะไม่ได้กลับออกมาอีกเลยหรือหากกลับมาก็จะไม่ใช่ คน เดิมอีกต่อไปจุดเริ่มต้นแห่งคำสาปเรื่องเล่าของชิโนทานิเริ่มขึ้น ตั้งแต่สมัยเอโดะตอนต้นมีหมู่บ้านหนึ่งชื่อยากุสเนะ ตั้งอยู่ตรงปากทางเข้าไปยังหุบเขานี้คนในหมู่บ้านเช อือว่าภายในหุบเขามีเทพเจ้าหลับไหลอยู่ใต้พื้นดิน เป็นเทพแห่งความตายที่ห้ามผู้ใดรบกวน เมื่อเกิดภัยแล้งร้ายแรงต่อเนื่องหลายปีชาวบ้าน จึงฝ่าภูตผีเข้าไปในหุบเขาเพื่อขอพรให้ฝนตกพวกเขาเจอศาลหินเล็กๆ มีแท่นบูชาไม้สีดำไม่ครึ่งหนึ่ง พร้อมถ้อยคำสลักด้วยโลหิตว่า จงอย่าตื่น เขาจงอย่าเรียกเขาหากเขาลืมตาจะไม่มีใครรอดแต่หัวหน้าหมู่บ้านผู้สิ้นหวังกลับทำพิธีอัญเชิญบางอย่าง ซึ่งว่ากันว่าใช้ลิ้นมนุษย์เป็นเครื่องเซ่น เพื่อบีบบังคับเทพเจ้าให้ตื่นนอขึ้น ไม่กี่วันต่อมาหมู่บ้านยากุซาเนะหายไปทั้งหมู่บ้าน ไม่มีแม้ร่องรอยศพ ไม่มีเสียง ไม่มีแม้กลิ่นควันไฟ หรือเพียงเสียงกระซิบแหบพร่าในลมว่า อีกแล้วหรือผู้รอดชีวิตที่พูดไม่ได้ กว่า สองร้อย ปีต่อมานักสำรวจจากโตเกียว เข้าไปสำรวจเส้นทางโบราณที่ว่ากันว่าผ่าน หุบเขาต้องห้าม พวกเขาพบชายชราไร้ชื่อเดินออกมาจากเงามืดของหุบเขา ในสภาพเปลือยเปื้อนเลือดพูดไม่ได้แต่ยังมีสติ หลังจากใช้เวลาสามปีในการสื่อสารกับเขาผ่านภาพวาดสิ่งที่เขาเล่าออกมาคือในหุบเขานั้น เวลาไม่ไหลไปข้างหน้าทุกสิ่งตาย แต่ยังมีชีวิตสิ่งที่อยู่ลึกลงไปใต้ดินคือหัวใจของความมืดหากใครได้ยินเสียงแรกของมันก็จะค่อยๆสูญเสียความเป็นมนุษย์ จนในที่สุดจะกลายเป็นส่วนหนึ่งของหุบเขาไปตลอดกาลพิธีต้องห้าม ชิโรซาเระยังมีตำนานอีกบทที่พูดถึงพิธีกรรมต้องห้ามในหุบเขานี้เรียกว่าชิโรซาเระซึ่งเป็นพิธีขอพรจากสิ่งลี้ลับในหุบเขา โดยต้องทำการเซ่นด้วยเงาของตนเอง กล่าวคือผู้ทำพิธีจะต้องตัดสัมพันธ์กับทุกสิ่งที่เคยเป็นตัวเอง เปลี่ยนชื่อลบความทรงจำและยอมให้เงาของตนถูกเผาในไฟสีดำบริสุทธิ์ หากพิธีล้มเหลว ผู้ทำพิธีจะหายไปในหมอกของชิโนทานิ และถูกพบอีกครั้งในกระจกบ้านตัวเอง แต่เงานั้นไม่ขยับตามตัวเจ้าของอีกต่อไปคำเตือนสุดท้าย ปัจจุบันไม่มีใครสามารถระบุพิกัดที่แน่ชัดของหุบเขาได้เสียงลือยังคงแพร่กระจายว่าใครก็ตามที่ฝัน ถึงภูเขาสีดำและศาลไม้ครึ่งไม่ติดต่อกันสามคืนคือผู้ถูกเลือกให้เดินทางไปชิโนทานิและหากคุณได้ยินเสียงกระซิบว่า ตอนนี้เขาตื่นแล้ว อย่าหันกลับไปมองทางที่คุณเดินผ่านมาเด็ดขาด